สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาวันอังคาร 19 พฤศจิกายน 2024 นะครับวันนี้เป็น อังคารสัปดาห์ที่ 33 เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้นำเอาบทอ่านคำปราศัยโดยนักบุญแอนดรูแห่งครีตพระสังฆราชท่านตั้งหัวข้อบอกดูเถิดกษัตริย์ของเธอกำลังเสด็จมาพบเธอพระองค์ทรงเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ และพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์กำลังเสด็จมาพระองค์ผู้ประทับอยู่ทุกหนทุกแห่งนั้น และบรรจุอยู่ในทุกสิ่งพระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้การไถ่มนุษย์สำเร็จในตัวท่านพระองค์กำลังเสด็จมาไม่ใช่เพื่อเรียกหาผู้ชอบธรรมแต่เรียกหาคนบาปให้เขาสำนึกผิด พระองค์เสด็จมาเรียกคนที่หลงอยู่ในบาปให้กลับใจอย่ากลัวเลยพระเป็นเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางพวกท่านท่านจะไม่หวั่นไหว จงอ้าแขนออกต้อนรับพระองค์พระองค์ได้ทรงก่อร่างสร้างท่านมาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์จงต้อนรับพระองค์พระองค์ได้ทรงรับทุกสิ่ง ที่เป็นของเราไว้ในพระหัตถ์เว้นแต่บาปเพื่อจะได้เผาผลาญทุกสิ่งในสิ่งที่เป็นของพระองค์นครซีโยนมารดาของเราจงยินดีและอย่ากลัว จงจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง จงถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา พระองค์เสด็จมาหาเราโดยทางท่านธิดาเยรูซาเล็มจงร้องรำทำเพลงด้วยความยินดีเถิดจงลุกขึ้นฉายแสงเถิด เราคำนับท่านด้วยเสียงแตรศักดิ์สิทธิ์ดังที่ประกาศกอิสยาห์กล่าวว่าความสว่างของท่านมาถึงแล้วและพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าปรากฏขึ้นเหนือท่านแล้วเป็นความสว่างชนิดใด เป็นความสว่างซึ่งฉายแสงแก่ทุกคนที่เกิดมาในโลกคือความสว่างนิรันดรซึ่งปรากฏในกาลเวลาความสว่างนี้ปรากฏในเนื้อหนังแต่ก็ถูกปิดบังไว้ โดยธรรมชาติเป็นความสว่างที่ฉายแสงแก่บรรดาชุมพบาลและนำทางคณะบัณฑิต เป็นความสว่างซึ่งอยู่ในโลกแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม โลกได้ถูกสร้างมาโดยความสว่างนี้แต่ถึงกระนั้นโลกก็ไม่ได้รู้จักเป็นความสว่างที่มายังประชากรของพระองค์และประชากรของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับเกียรติของพระเจ้าหมายถึงอะไรแน่นอนทีเดียวบนกางเขนพระคริสต์เจ้าทรงรับเกียรติพระองค์ทรงเป็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาดังที่พระองค์เองได้ตรัสเมื่อพระองค์รับทรมานว่าบัดนี้บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับเกียรติและพระเป็นเจ้าได้รับเกียรติในพระองค์ และจะเทิดเกียรติพระองค์ในบัดนี้เกียรติของพระองค์ตรัสถึงนี้หมายถึงการที่พระองค์ถูกยกขึ้นบนกางเขนเหตุว่าเกียรติของพระคริสต์เจ้าคือกางเขนและการถูกยกขึ้นบนกางเขนนั้น ดังที่พระองค์ตรัสว่าเมื่อเราถูกยกขึ้นแล้ว เราจะชักนำมนุษย์ทั้งสิ้นมาอย่างเราครับก็เป็นนักบุญอันดรูแห่งคริสต์ พระสังฆราชนั้นได้ปราศัยได้กล่าวถึงชีวิตของเราที่พระองค์จะเสด็จมาพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาและพระองค์ก็เสด็จมาแล้วแล้วก็อยู่กับเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตการเป็นคริสตชนของเราเนี่ย ก็ได้รับคำสอนได้ยินได้ฟังตลอดเวลานั่นแหละเวลาที่เราร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเราอ่านพระวสารแล้วเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็ รู้จักค่อยๆซึมซับรู้จักพระเป็นเจ้าไปทีละเล็กละน้อยแล้วก็เมื่อรู้จักแล้วเราก็จะเชื่อมั่นมีความหวัง แล้วก็มีความรักในพระเป็นเจ้านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เหมือนกับเมื่อสัก 3-4 วันที่แล้วที่ผ่านมาก็บอกว่าครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญพ่อแม่ เป็น ผู้ที่จะมีความสำคัญที่สุดเลยสำหรับเด็กๆสำหรับลูกๆของตนที่เกิดมานั้น ทำให้เขารู้จักพระเป็นเจ้าอย่างไร นี่คือสิ่งสำคัญและปัจจุบันนี้โลกของเรามันก็พัฒนาก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะก็ทำให้ คนนั้นไม่ได้สนใจศาสนาเท่าที่ควรก็ไม่สนใจว่าชีวิตนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็มีความเชื่อว่าชีวิตก็เป็นอยู่ในโลกนี้แล้ววันหนึ่งตายตายแล้วก็จบสิ้นไปอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีความเชื่อหรือว่าความปรารถนาหรือว่าคิดถึงชีวิตของตน แต่ว่ามันไม่ใช่ในลึกๆชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเราก็ทราบแล้วมันก็เป็นชีวิตที่จะมีอีกสภาพหนึ่งหลังจากที่เราต้องจากโลกนี้ไปหลังความตายเนี่ยเป็นอีกสภาพหนึ่งนะและส่วนใหญ่คนในโลกก็เป็นอย่างนี้นะก็มีความคิดอย่างนี้ว่ามนุษย์เราหลังจากความตายแล้วเราก็จะมีสภาพที่จะต่อไปหลังจากความตายจะดีหรือจะไม่ดีจะสุขหรือจะทุกข์นั้นก็ขึ้นอยู่กับการเจริญชีวิตขณะที่มีชีวิตบนโลกทำดีอย่างไรนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นคำพูดที่เราได้ยินจนคุ้นหูนี่แหละก็เป็นจริงนะเป็นจริงพูดง่ายๆอย่างนี้แต่จริงๆก็คือ ผลกรรมของเราก็จะตามไป ในชีวิตที่เราจะต้องพ้นจากโลกหลังจากความตายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เรานะครับได้พยายามที่จะเจริญชีวิตอย่างดีในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นะเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนก็เป็นเดือนคิดถึงผู้ล่วงลับ ก็เป็นภาวนาพิเศษอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปเราก็ต้องคิดถึงชีวิตของเราด้วยขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เจริญชีวิตอย่างดีทำความดีประกอบคุณงามความดี ตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าซึ่งเราเรียนรู้เรียนและเข้าใจรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องอะไรต่างๆนะครับได้ยินมาได้ฟังมากันเยอะแยะแล้วสำคัญก็คือเราได้ปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนหันดูความเป็นจริงของเราเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราออกไปแล้วก็ปฏิบัติ คุณธรรมความดีด้วยความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องอย่างจริงใจและจริงจังนะครับก็เพื่อเราจะสามารถเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และกับเพื่อนพี่น้องผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดานักบุญ ในสวรรค์สักวันหนึ่งนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด